สวัสดีนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูอีแตนนะครับคันนี้โอ้สวยนะครับ อู่มาจากอู่โชคอนันต์นะครับผม ก็วางเครื่องเป็น ZT 180นะครับ
นี่พี่
โอ้
เจอพี่บ่อยมาก
เห็น ประมาณเท่าไหร่นะพี่เห็นเจ้าของเขาบอกประมาณเท่าไหร่นะค่าต่อเนี่ย
300,000นิดๆครับ
เฉพาะตัวรถนะ
รวมน่าจะรวม
รวมเครื่องด้วยเหรอ
พร้อมขับ
อ๋อเบ็ดเสร็จประมาณ300,000กว่านะครับรวมเครื่องเนี่ยแต่ตัวนี้ดัมได้นะครับทุกคน ดัมได้
ไทยแลนด์ก็เกือบล้านแล้วสั่ง
ไทยแลนด์ ถ้าไทยแลนด์ก็เกือบล้านครับ อันนี้ถือว่าสวยไปคนละอย่างนะทางอุดิตเขาก็ใช้เป็นรถไทยแลนด์คันใหญ่ๆนะที่ว่าลาก7 ตัน8 ตันอะไรนะครับ นี่ว่าอันนี้โซนโคราชนะครับผมก็สวย
โคราชบ้านเองไม่ต้องเกรงใจกันถ้ามาเที่ยวบ้านฉันก็ห่อข้าวมากินได้เด้อ
เออ โอ้ย
72,000
อันนี้ตัวนี้เป็นไดตาร์นะครับตัวนี้เป็นไดตาร์ ก็มีเมื่อกี้มีคอมเมนต์มานะครับบอกเอาไปใส่ โครงยำนาไหวหรือเปล่า ไม่น่าโครงไม่น่ารับไหวนะเครื่องเอาไหวแต่โครงไม่น่ารับไหวนะครับ เพราะน้ำหนักตัวเขาเยอะนะพี่เนาะน้ำหนักประมาณเท่าไหร่พี่ ประมาณ100 กว่านะ
ร้อยกว่า
100 กว่าแต่ผมก็จำน้ำหนักไม่ได้เหมือนกันไม่รู้ว่าร้อยเท่าไหร่นะครับแต่รู้ว่ามันไม่เหมาะกับโครงย่ำนาเอาง่ายๆอ่ะ ก็เดี๋ยว เอาคันนี้ครับเขาจะดึง6 ล้อคิดว่าดึงไหวไหมพี่ เขาคิดพี่คิดว่าเขาจะดึงเรารถเราไหวเปล่ากี่ตันพี่6 ล้อพี่เนี่ย
7 ตัน 2
7 ตัน 2พี่คิดว่าเขาจะดึงไหวหรือเปล่า ไหวเดี๋ยวลองดูกันครับทุกคน อีแตน ดึง6 ล้อครับ7 ตันกว่าจะดึงไหวหรือเปล่านะครับ อันนี้ระบบเกียร์เป็นไงนะพี่
ระบบเกียร์จะเป็นเกียร์ มี low high ครับ
อ๋อ low high
เกียร์1 2 3 4 5
อ๋อ low high 1 2 3 4 5
แล้วก็มี dump ด้วย
มี dump ด้วยนะครับ
เกียร์ฝาก
ปึ๊บอ๋อ นี่ครับระบบเกียร์เขาทำสวยอยู่นะ สวยเลยแหละไม่ใช่สวยอยู่นะสวยเลยแหละครับสวยเลยนะครับ ทุกคนลองแล้วนะครับผม มา7 ตันครับ ผมบอกแล้วให้เติมน้ำมันบ้างรถน้ำมันหมดเลยเป็นไงล่ะ เอาลากแล้วนะครับทุกคน ไหวเปล่า เอามาแล้วเฉย นี่ครับนี่ครับ เฮ้ ลากแบบเอาขึ้นเนินหน่อยเอ้า นี่เป็นไง บอกแล้วไม่ธรรมดาเอ้า เอ้าโอ้ ตายแล้วมีคนดันนี่หว่า เฮ้ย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  หมากัดอีกหมากัดหมากัดเฮ้ยหมากัดพี่หนึ่งหมากัดหมากัด